ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับมาชมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์วันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเขาเจ้าปล่อยน้ำหลายมื้อตั้งแต่ประมาณวันที่สิบ ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าแล้วพี่น้อง เพื่อ เป็นการพร่องน้ำเป็นการพร่องน้ำ เขาเจ้าประเมินแล้วว่าปีนี้ น้ำมันสิหลายนะครับฝนฝนมันสิดีน้ำมันสิหลายเขาเจ้าก็เลยเริ่มระบายน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อที่สิบ่ให้เกิดผลกระทบกับในเขื่อนใต้เขื่อนนะครับ ปล่อยลงมาหลายๆแล้วปล่อยลงไปท่วม ดันกันอยู่บ่แม่นคือทุกเที่ยนะครับ ปีนี้ คณะกรรมการน้ำเขาเจ้าก็เลยว่า ให้พร่องน้ำไว้แต่ต้นปี นะครับแต่ต้นปีต้นฝนนะครับ ปริมาณน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็ณวันที่ยี่สิบเก้าก็สิอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดสี่ เมตรนะครับ น้ำบ่หลายพี่น้อง น้ำบ่หลายแต่แต่จำเป็นต้องต้องระบายว่าซั่นว่า นะครับก็เลย มาเบิ่งนะครับมาเบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใด เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นะ นะครับ ขีดขาวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับไต่ลงไปคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับถ้าสูงสุดก็หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับถ้าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบสองมาได้ก็คือ เกินความจุอ่างนะครับเกินความจุอ่าง จำเป็นต้องระบายออกเต็มที่นะครับข้างล่างถ่วงถ่วงจำเป็นต้องต้องปล่อยนะครับ ถ้าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบสองขึ้นไปแล้วนะครับเห็นยังไงก็เอาบ่อยู่นะครับ ข้างบนก็ท่วม ข้างล่างก็ท่วมนะครับ อ่ะบรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศดีฝนลงเม็ดปล่อยๆนะครับ ลงเม็ดปล่อยๆตกคือจะตกบ่แห้งนะครับ ช่วงสายๆจักหน่อยคนกำลังเริ่มทยอยมาพี่น้อง กำลังมาหลาย เนาะ กำลังมาหลาย นะครับผู้ใดมาก่อนก็ย่างก่อนนะครับ คนหลายๆก็ คือว่าล่ะแออัดยัดเยียดนะครับสวยมากเนี่ย นะครับ สันเขื่อนอุบลรัตน์ก็มีความยาวประมาณแปดร้อยเมตร นะครับแปดร้อยเมตร นะครับพูนเลี้ยวไปฮอดภูเขาไกลๆพี่น้องเงือบกิโลได้สันเขื่อนเนี่ย นะครับว่ามันไกลๆได้นี่เงือบกิโล ครับบรรยากาศก็ ดีนะครับดี เดี๋ยวไปไกลๆเห็นว่าพี่น้องน้ำเป็นสีแดงๆน้ำแดงลงมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับใกล้สิมาลงมาผสมน้ำใสแล้ว นะครับเป็นน้ำแดงๆแล้วเดี๋ยวไปแล้วเห็นแดงๆขุ่นๆแล้ว นะครับ นี่คือน้ำจากทางเหนือเนาะจากทางภูกระดึงจากทาง หนองบัวลำพูนะครับจากทาง ชัยภูมินะครับลงมา เพิ่มมาเติม นะครับ ไม่ชัดดอกพี่น้องตัวเลขก็ได้ ไม่ชัดนะครับเบิ่งก็บ่นั่นดอก แต่ก็ ระบายแล้วนะครับเป็นการระบายน้ำ หนึ่งบานนะครับคือหนึ่งประตู นะครับ หนึ่งบานหนึ่งประตูเพื่อ เป็นการพองน้ำว่าซั่นว่าการพองน้ำ หากเที่ยฝนตกหนักมากมันสิระบายบ่ทัน นะครับเขาเจ้าก็เลยระบายไว้ก่อน นะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นเด้พี่น้องเป็นคนสั่งนะเขาเจ้าว่า นะครับบ่แม่นว่า จู่ๆนี่การไฟฟ้าเขาเจ้าสิมาปล่อยได้ง่ายนะนะครับ นี่ครับ ระบายน้ำประตูเดียวพี่น้อง มันระบายหลายประตูช่วงระบายหลายประตูนี่โอ้ยน้ำพองดอกช่วงนี้ รถที่สองนี่ทะเลระวังพี่น้อง นะครับมือหนึ่งบ่กี่ บ่กี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับบ่กี่ล้านลูกบาศก์เมตร ปลาก็หลายพี่น้องปลาเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เป็นเป็นก้อนดำๆเบิดไปในน้ำเป็นก้อนดำๆมันคือหมู่ปลานะครับ หมู่ปลาสร้อยหมู่ปลา ตะเพียนนะครับหมู่ปลาขาวที่ขาวเขื่อนบ้านเรานะ ซุ่ม บรรยากาศ เขื่อน ไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับ ที่เห็นต้นไม้ ห้าต้นหกต้นอยู่หั่นคือฝั่งทาง ทางโนนสังนะครับทางโนนสังทางหาดโนนยาวพี่น้อง เนี่ย หาดโนนยาวนะครับน้ำแดงก็ได้ลงมาฮอดแล้วเห็นบ่น้ำมันขุ่นลงมาแล้วนะครับ เลยเห็นน้ำขุ่นแล้วนะครับลงมาฮอด ครึ่งเขื่อนแล้ว นะครับ หรือมาน้ำถ้าบ่มีการปล่อยบ่มีการระบายมันสิเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนาะช่วงนี้ เขาก็เลยให้มีการระบายน้ำจักหน่อยออกไป เพื่อบ่ให้มัน เพิ่มขึ้นหลาย นะครับถ้าเกิดฝนตกติดต่อกันสามมื้อสี่มื้อทางเหนือนี่ เฮ็ดจั่งใดก็เอาบ่อยู่นะครับ ท่วมแต่ต้นปีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปเห็นน้ำสองสีพี่น้องเห็นบ่ ชัดเจนบ่ ขุ่นๆกับใสๆนะครับใกล้สิมาฮอดหน้าเขื่อนแล้วฝั่งทางโนนสัง นะครับอันนี้คือท้ายเขื่อนนะครับท้ายเขื่อนหม้องน้ำระบายลงนะครับ หม้องน้ำระบายลง เนี่ยนั่นคือหูพองนะครับหูพองเห็นปะ พี่น้อง นั่นคือหูพองนะครับ ลำน้ำพองนะครับ ลำน้ำพอง หม้องนี้แหละคือหม้อง ระบายน้ำระบายน้ำสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำเขื่อนส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
เปิดฟองหนึ่ง ปลาต้นไหมดำดำไหม ปะโท ปลามาหลายแท้ ฟุ้งดำเลย เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง